อุปกรณ์และส่วนผสมก็คือกะละมังเล็กแล้วก็ใหญ่นะคะ มีชามผสมส่วนผสม hand mixer นะคะ แล้วก็ chocolate ยี่ห้อตามชอบเลยนะคะ วันนี้ผิงก็จะทำให้ดู2รสนะคะ ก็คือจะเป็นรส KitKat Original นะคะ แล้วก็มีรส Oreo ค่ะ มีวิปปิ้งครีมนะคะ นมสดค่ะ อาจจะใช้เป็นนมวัว หรือว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ นมข้นค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ ส่วนนมคาร์เนชั่นนะคะ จะเป็น option เสริมค่ะ จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะทำให้ไอศครีมนัวขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีซอส chocolate หรือว่าซอสคาราเมลรสชาติต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาบด chocolate กันก่อนค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องแบบเราก็ได้นะคะ ใช้มีดสับเอาได้เลยค่ะ แต่ว่าก็พยายามบดให้มีทั้งส่วนที่ละเอียด แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็นชิ้นๆด้วยนะคะ อย่าให้มันละเอียดหมดเลยนะ เราบดไว้2อย่างเลย ก็คือบด KitKat แล้วก็บด Oreo แยกกันนะคะ จะทำ2รสเลยค่ะวันนี้ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ใส่นมเข้าไปนะคะ ใส่นมคาร์เนชั่นเข้าไป ใส่นมข้นเข้าไป แล้วก็ใส่วานิลานะคะ ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นวานิลามากก็ใส่2ช้อนชาเลยก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ในอีกชามหนึ่งนะคะ เราก็เอาวิปครีมมาตีจนขึ้นฟูค่ะ การใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ก็จะทำให้ตีง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลไอซิ่งมันก็คือน้ำตาลที่ผสมกับแป้งนะคะ มันก็จะช่วยทำให้วิปครีมเนี่ยอยู่ตัวขึ้นนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็ใช้เบอร์อ่อนสุดเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ตีตรงกลางเฉยๆ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปมาแบบนี้ค่ะ พอครีมเริ่มมีความข้นขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นระดับ2ค่ะ เอียงชามวิปครีมนะคะ แล้วก็ตีให้ทั่วๆรอบๆชามแบบนี้เลยนะคะ อย่าให้มีเนื้อครีมส่วนไหนที่ตีมากไปน้อยไปนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ครีมก็จะแตกได้ค่ะ ตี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 วนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะเมื่อยนิดนึง ก็จะได้เนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเกือบได้นะคะ ให้เปลี่ยนไประดับ 3 นะคะ แล้วก็ตีวนไปรอบๆชามนะคะ ประมาณ 10 วินาทีค่ะ ก็จะได้เนื้อวิปครีมที่เราต้องการนะคะ ซึ่งมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คือตั้งยอดอ่อนนะคะ ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ เราไม่ได้ต้องการยอดแข็งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วิปครีมลงไปในนมที่ผสมไว้นะคะ ใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็คนอย่างเบามือค่ะ ใส่แบบนี้สักประมาณ 4 รอบนะคะ แล้วก็ค่อยเอาครีมที่ผสมนมค่ะ ไปเทใส่ในชามวิปครีมอีกทีหนึ่ง ค่อยๆตะล่อมคนอย่างเบามือนะคะ ใส่ท็อปปิ้งลงไปในชามผสมเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโอริโอบดนะคะ เราก็จะเอาชิ้นที่แบบละเอียดละเอียดนะคะ ใส่ลงไปเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนชิ้นที่บดใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ใส่ทีหลัง อันนี้ก็จะเป็นคิทแคทนะคะ ใครที่อยากได้ไอศครีมเนื้อเนียนๆสีขาวๆเลยนะคะ ก็จะเก็บท็อปปิ้งไว้ใส่ทีหลังก็ได้นะคะ จะปั่นเฉพาะตัวไอศครีมวานิลาก่อนก็ได้ค่ะ ในชามของ kitkat นะคะ เราก็จะใส่ sea salt caramel sauce นะคะ ลงไปแทนน้ำตาลนะคะ ปิ่นก็จะใส่แบบวนๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 รอบค่ะ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ รับชามส่วนผสมไว้นะคะ แล้วก็นำไปเข้าช่องฟรีซนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ ใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปในกะละมังใหญ่นะคะ ซึ่งเรามีน้ำแข็งไม่พอนะคะ เราก็เลยต้องเติมน้ำเอานะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือใช้น้ำแข็งบดเพียวๆเลยนะคะ ผสมกับเกลือทะเลค่ะ ก็จะทำให้น้ำแข็งเย็นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาชามส่วนผสมค่ะ มาวางบนน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ใช้ hand mixer นะคะ ตีครีมประมาณ 5 นาทีค่ะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าน้ำแข็งเย็นไม่พอนะคะ ให้ใช้พลาสติกแรปนะคะ แรปทั้ง2ชามเข้าด้วยกันนะคะ พร้อมชามน้ำแข็งเลยนะ แล้วก็นำไปใส่ช่องแข็งอีกสัก1ชั่วโมงนะคะ ค่อยเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอามาตีต่อค่ะ ตีครีมรอบที่2นะคะ รอบนี้ก็จะเริ่มเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยก็มีความข้นขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตีต่อไปแบบนี้นะคะ ประมาณ 10 นาที หรือว่าจนกว่าน้ำแข็งเนี่ยจะละลายนะคะ พอน้ำแข็งละลายเนี่ยเราก็เอากลับไปไว้ในช่องฟรีซก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอาออกมาตีใหม่ ขั้นตอนนี้นะคะจะคล้ายๆกับการที่ใช้เครื่องทำไอศครีมนั่นแหละ แต่ว่าเครื่องทำไอศครีมเนี่ยมันจะมีความเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ เย็นแบบติดลบเลย มันก็เลยทำให้ตัวครีมเนี่ยมันข้นขึ้นง่ายกว่านี้นะคะ แต่ว่าในเมื่อเราไม่มีเครื่องทำไอศครีมนะคะ เราก็จะต้องใช้น้ำแข็งแทนไปก่อน รอบที่3แล้วค่ะ ไอศครีมก็เริ่มฟูขึ้นนะคะ เริ่มจะเป็นอารมณ์ soft serve แล้วนะคะ ใครที่มีเวลานะคะ สามารถตีรอบที่4อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยแค่3รอบก็พอแล้วนะคะ เพียงพอแล้วที่จะทำให้เป็นไอศครีมเนื้อนุ่มได้นะคะ ถ้าใครใช้น้ำแข็งล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมน้ำแบบเรานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าตัวไอศครีมเนี่ยแข็งข้นขึ้นมากเลยค่ะ จะได้เนื้อที่ดียิ่งกว่านี้อีกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่คิทแคทที่เหลือนะคะ ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ คนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปใส่ในกล่องพลาสติกที่เอาไว้ใส่ไอศครีมได้เลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องแบนๆเนี่ยก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ไอศครีมแข็งไวแล้วก็แข็งเท่ากันทุกส่วนนะคะ มาที่รสโอริโอกันบ้างนะคะ เราก็จะใช้เครื่องทำไอศครีมทำให้ดูบ้างเนอะ เครื่องนี้เนี่ยก็จะมีระบบทำความเย็นในตัวนะคะ ก็คือไม่ต้องเอาถังเนี่ยไปแช่ในช่องแข็งเลยนะคะ เปิดปุ๊บเย็นปั๊บนะคะ ก็จะให้เปิดเครื่องไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาประมาณ 40 นาที จะสังเกตว่าอุณหภูมิตอนนี้นะคะ ก็คือ 31 องศาค่ะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยจะปรับอุณหภูมิให้เย็นลงได้เร็วมากๆเลยนะคะ สังเกตว่าผ่านไป 6 นาทีนะคะ อุณหภูมิเปลี่ยนเป็นติดลบ 22 องศาแล้วนะคะ พอถึงเวลาก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อไอศครีม soft serve แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยโอริโอบดหยาบลงไปนะ สังเกตว่าเนื้อไอศครีมจะมีเหมือนจุดขาวๆอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อโอริโอนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้มีเลยนะคะ อยากจะให้แบบว่าเป็นสีขาวนวลๆนะคะ จะทำเป็นไอศครีมวานิลา แล้วก็ปั่นเสร็จค่อยเอามาใส่โอริโอทีหลังก็ได้ค่ะ